หลังตาแผ่นดินพิมพ์เกตทะลุซุ้ม 2,500 บาท หลังตาแผ่นดินพิมพ์เกตทะลุซุ้ม 2,500 บาท พี่สายเขียว
ปิด2,500
2,500 อุ้ย นี่ฮะ ตาแผ่นดิน ล้วนๆ ใครอยากได้สมเด็จตาแผ่นดินมา
มีอินโดจีนอะไร
ฮะ
ร้านที่อินโดจีน
มีอนุจีนอยู่หน่อยหนึ่ง เป็นตาแผ่นดิน โหสวยสวยสวยทั้งนั้นเลย สวยทุกองค์นี่พิมพ์เกตทะลุซุ้มเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วเขาบอกเลยว่าเขาบอกว่าผมเห็นพ่อผมแขวนมาตั้งแต่เด็กๆเด็กๆก็เห็นพ่อแขวนแล้ว นะครับ พิมพ์เกตทะลุซุ้ม1 2 3 องค์ นี่พิมพ์ยอดนิยมปกติ เห็นไหมสมัยก่อนเลี่ยมแขวนเห็นปะเลี่ยมอะไรแขวน ตาแผ่นดิน ทั้งนั้นแหละครับ ให้พิมพ์นี้ผมไม่พิมพ์ใหญ่นะอันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่ อ่ะเอาองค์นี้ก่อนสวยน้อยกว่าเขาเนี่ย เอา1,800สวยน้อยกว่าเขาเอา1,800มา ใครอยากได้สมเด็จตาแผ่นดินเก็บตอนนี้ในสนามพระเครื่องไม่มีแล้วแล้วเปิดแพงมาก
ใช่เปิด
3,500 4,500หมด นะอ่ะองค์สวยน้อย1,800นะครับรีบปิดครับ นะอย่าให้รีรอเนี่ยองค์ละ1,800สวยน้อย แต่ถ้าสวยมากคุณไม่ได้ซื้อจากผมราคาถูกแน่นอน นี่คือพระสมเด็จที่ผมบอกแล้วว่ามีอานุภาพ ขอสวย อ่ะโอเคได้ สมเด็จตาแผ่นดิน สวยสวย แถวบนทั้งหมดนะ องค์ละ 3,000 ครับ ซึ่งคุณค่าของสมเด็จตาแผ่นดินไม่ใช่ หลักพัน นะ ข้างบนองค์ละ 3,000 1 2 3 4 5 6 7 องค์ ในสนามตอนนี้ไม่มีใครเปิดต่ำกว่านะฮะองค์ละ 3,500 1,800 อ่ะพี่อันนี้จะพี่สมเกียรติ ใช่ครับสมเด็จเผ่าฮะ 3,000 พี่จอร์จคิง ปิดก่อนผมก็จะคัดแบบนะ ฮาลูฮาลาให้ก่อน
เจอคิงสอง
สององค์พี่จอร์จคิง
จานหนึ่ง
พี่การพี่การก็ เอาองค์นี้ไปจับดี พี่การหนึ่งองค์ใครอีก
ที่สายโป่งซิ่ง
พี่สายโขง กี่องค์ พี่สายโขงหนึ่งองค์มีใครอีก
พี่ อมรวัฒน์หนึ่ง
พี่อมรวัฒน์องค์นี้ไป ใครอีก
พี่ ชื่ออะไรน้อยหนึ่ง
พี่
น้อยหนึ่ง น้อย
น้อยโหน่งหนึ่ง เหลือองค์เดียว ดูเนื้อดิครับ จบเรียบร้อยพิมพ์เกตทะลุซุ้ม และเกตทะลุซุ้มนี้มีใหญ่เล็กนะ
ตูนโพไซหนึ่ง
พี่ตูนโพไซโอเคครบ พิมพ์เกตทะลุซุ้ม เชื่อไหมว่า อาจารย์แบงค์3 องค์ในคนละพิมพ์ เกตทะลุซุ้มเหมือนกัน3 องค์ในคนละพิมพ์ ผมอยากให้อยู่กับคนเดียวเลยนะ3 องค์คนละพิมพ์เนี่ย ผมเอา 7,000 เนี่ย3 องค์เนี่ย3 องค์เอา 7,000 คนละพิมพ์ด้วย3 องค์เอา 7,000 คนละพิมพ์ด้วย
อันนี้มีการ
นะ3 องค์เอา 7,000 พี่จอร์จคิงปิดเรียบร้อยใครที่ชอบสายนี้
เหมือนกัน
พี่พักขเมธไม่ทัน
จอร์จ
ใช่ อันนี้ผมเก็บ
พิการเหมือนกันพิการ เป็นชื่อมันคนละอัน
อามินนี่เก็บไปพี่ก่อนลูกนี่ ผมมีทีเด็ดอยู่2 องค์ องค์นี้เอา 2,000 เอาไปใช้สวยน้อยแต่แท้นะ 2,000 แต่องค์เนี้ย
เท่ากันหมด
เด็ดดวงแน่นอน องค์นี้เอา 2,000
สาม ใส่โป่งซิ่ง
อันนี้ไม่เกี่ยวลูกนี่องค์นี้เอา 2,000 พี่สักกริน ส่วนองค์เนี้ยถ้าสังเกตดูดีๆนะ ฮาลูฮาลาเนื้อเนี่ยแก่น้ำมัน มีหมอชีวกบ้างไหมหมอชีวกจะมีของที่หลวงปู่โต๊ะเสกฮะ แบงค์
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นคำถามที่ ผมกับพี่หนึ่งราชบุรีอ่ะ ที่เก็บกันมาเยอะถามกันตลอดว่า
อมรวัฒน์
พี่หนึ่งว่าพี่หนึ่งชอบพูดนะประธานว่าหลังตาโล่เนี่ยมีก่อน95ไหม
2,000มีกี่องค์
องค์เดียว
องค์เดียว พี่สักกลินได้
พี่สักกลินได้พี่หนึ่งชอบถามอะประธานว่าหลังตาแผ่นดินเนี่ยมีก่อน95ไหม ผมก็บอกว่าพี่หนึ่ง ผมว่าหลังตาแผ่นดินเนี่ย เขาไม่ได้ผสมกันแบบว่าทีเดียวจะปั๊มได้ขนาดนี้หรอก ต้องมีองค์ที่แก่ผงแก่น้ำมันอ่ะ มันจะดูจัด พอ95นี่ผ่านมากี่ปีแล้ว70ปี
ใช่
70ปีนี่ เรายังไม่เกิดแล้วนะอาจจะสองชาติของเราเลยนะ70ปีเนี่ย นี่ เป็นตาแผ่นดินองค์ที่เรียกว่าเฮ้ย ถ้าเจอแบบนี้บอกว่าเป็นบางขุนพรหมนี่ก็ไม่ได้อายใครเลยนะเนี่ยพอเวลาแก่ผง ผมเชื่อว่าองค์แรกๆอ่ะใช่ไหมแบงค์ที่แบบว่าลองทำองค์แรกๆอ่ะ ถูกป่ะน้ำมันเยอะผงเยอะ เข้มข้นมือเติบเนี่ย แล้วเจอมาเป็นร้อยองค์ก็ไม่เจอเนื้อแบบนี้ อันเนี้ยเอา 4,000 อันเนี้ยเอา 4,000 เจอมาเป็นร้อยองค์ก็ไม่เจอแบบนี้ อันนี้เอา 4,000 เนี่ยอันเนี้ย 4,000 บาทครับใครเอาพิมพ์ปิดไป
ปิด4,000
อ่ะปิด 4,000
พี่จอดคิง
พี่จอสคิง
ไหน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน